สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone สอง รุ่นนะครับ เป็น iPhone รุ่นท็อปทั้ง สอง รุ่นเลย ซึ่งก็จะเป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max แล้วก็ iPhone XS Max นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมนำตัวเครื่องมาแกะกล่องให้ได้ดูกัน รวมไปถึงเปรียบเทียบในเรื่องของสเปคกันด้วยนะครับ แล้วก็ไปสรุปในเรื่องของราคานะครับว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max แล้วก็ iPhone XS Max ปัจจุบันราคาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน มีราคาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ถ้าจะซื้อนะครับ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ยังน่าซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวในคลิปนี้ผมสรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้ ก่อนที่จะไปดูการแกะกล่องรีวิวนะครับ เรามาเปรียบเทียบในเรื่องของสเปคกันก่อนนะครับว่าทั้ง สอง รุ่นนี้มีความต่างกันอย่างไรบ้างสำหรับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max อยู่ซ้ายมือนะครับ iPhone XS Max อยู่ขวามือที่มองตรงนี้เห็นเลยนะครับก็คือในเรื่องของกล้องหลังที่ สิบเอ็ด Pro Max ให้กล้องมา สาม ตัว แล้วก็เป็นรุ่นใหม่กว่านะครับส่วน iPhone XS Max ให้กล้องมา สอง ตัวเท่านั้นสำหรับขนาดหน้าจอของทั้ง สอง รุ่นมีขนาดหน้าจอที่เท่ากันนะครับก็คือ หกจุดห้า นิ้ว iPhone สิบเอ็ด Pro Max เป็นจอภาพแบบ Super Retina เอช ดี อาร์ นะครับส่วน iPhone XS Max เป็นจอภาพแบบ Super Retina เอช ดี เท่านั้น ในเรื่องของกล้องหลังนะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ให้กล้องมา สาม ตัวความละเอียดประมาณ สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วน iPhone XS Max กล้อง สอง ตัวความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันที่ต่างกันเลยนะครับก็คือ สิบเอ็ด Pro Max จะถ่ายภาพมุมกว้างก็คือเขามีเลนส์ Ultra Wide มาให้ตรงนี้ สิบเอ็ด Pro Max ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวเลือกการซูมแบบ Optical ของเขานะครับเลนส์ต่างๆก็จะประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เล่นวิดีโอได้นานสูงสุดประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง ในขณะที่ XS Max นะครับเล่นได้ประมาณ สิบห้า ชั่วโมง ถ้าสรุปตรงนี้ก็คือ สิบเอ็ด Pro Max มีแบตที่อึดกว่า XS Max อยู่พอสมควรนะครับ ชิปการประมวลผล iPhone สิบเอ็ด Pro Max เป็น Apple เอ สิบสาม Bionic นะครับ ในขณะที่ XS Max เป็น เอ สิบสอง Bionic นะครับ โดยที่ทั้ง สอง รุ่นนะครับ ระบบ cellular ก็จะรองรับสูงสุดเพียงแค่ สี่ จี แอล ที อี เท่านั้น ไม่สามารถใช้ ห้า จี ได้ทั้ง สอง รุ่นนะครับ ถ้าจะเป็น ห้า จี ต้องเริ่มต้นที่ สิบสอง Pro Max ขึ้นไป วัสดุที่ใช้จัดทำนะครับทั้งสองรุ่นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบกระจกนะครับสามารถชาร์จแบบไร้สายได้ ตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นแบบ stainless steel เกรดเดียวกับที่ใช้ทำเครื่องมือศัลยกรรม ในส่วนของการกันน้ำหรือว่าทนน้ำนะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ทนน้ำถึงระดับความลึก สี่ เมตร ภายในระยะเวลาสูงสุดประมาณ สามสิบ นาทีนะครับส่วน XS Max ได้ที่ระดับความลึก สอง เมตรเท่านั้น อีกอย่างในเรื่องของกล้องหน้านะครับทั้ง สอง รุ่นเป็นกล้องแบบ True Depth แต่ว่ากล้องหน้าของ สิบเอ็ด Pro Max จะชัดกว่านะครับก็คือให้มาถึง สิบสอง ล้านพิกเซล ในขณะที่ XS Max นะครับจะให้กล้องหน้ามาเพียง เจ็ด ล้านพิกเซล นี่เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับที่สำคัญให้เห็นว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max แล้วก็ XS Max มีอะไรที่ต่างกันบ้าง ท่านใดที่อยากจะดูแบบละเอียดนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรา เดี๋ยวเรามาดูการแกะกล่อง iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้กันนะครับว่ามีความสวยงามขนาดไหน ไปดูกันที่ iPhone สิบเอ็ด Pro Max กันก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวกล่องของเขา สีที่ผมนำมาให้ดูเป็นสี Midnight Green นะครับก็คือเป็นสีใหม่ของทาง iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับนี่นะครับเป็นกล่องของเขา เมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องก็จะมีตัวเครื่องวางไว้แบบนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่โดยส่วนตัวผมว่ายังสวยแล้วก็น่าใช้นะครับนี่นะครับกล้องหลังให้มา สาม ตัวมีโลโก้ของ Apple อยู่ตรงกลาง รายละเอียดโดยรอบของตัวเครื่องนะครับ ด้านล่างมีลำโพงอยู่ สอง ฝั่ง ตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จ เป็นพอร์ตแบบ Lightning นะครับ ฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็จะมีที่ใส่ซิมการ์ดก็จะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ส่วนด้านบนของตัวเครื่องไม่มีอะไร แล้วก็ฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเสียงอยู่ด้านบนนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวเครื่อง ด้านหลังให้กล้องมา สาม ตัวนะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล มีเลนส์ ultra wide มาให้มาพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี นะครับ ตรงกลางมีโลโก้ของ Apple ก็จะสวยงามประมาณนี้เลยนะครับ ท่านใดที่สั่งซื้อก็จะได้แบบนี้ในส่วนของอุปกรณ์ ถ้าเป็นล็อตใหม่ก็จะได้เฉพาะตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้เป็นล็อตเก่าได้ทั้งหมดนะครับ ทั้งตัวเครื่องสายชาร์จ หัวชาร์จ แล้วก็หูฟังนะครับ ส่วน iPhone XS Max สีที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นสีทองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่มีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นนะครับสำหรับ iPhone XS Max เมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องก็จะมีซองคู่มืออยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องไทยไม่ใช่เครื่องศูนย์นะครับนี่นะครับเป็นคู่มือของเขาภายในซองก็จะประกอบไปด้วยคู่มือในการใช้งานสติกเกอร์ของ Apple นะครับ ส่วนนี้เป็นตัวเครื่องอยู่ในซีลพลาสติกเป็นอย่างดีนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่มีมาให้ก็จะมีหัวชาร์จเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ รวมไปถึงก็จะมีหูฟัง สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของสายชาร์จนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์ที่มีมาให้ รายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ด้านล่างมีลำโพงอยู่ สอง ฝั่ง ตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จ เป็นพอร์ตแบบ Lightning เช่นเดียวกัน ฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ขอบของ iPhone XS Max จะเป็นสี เงินเงินเงาเงาเลยนะครับเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายมากๆแต่ว่าก็มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนี่นะครับฝั่งนี้ส่วนด้านบนของตัวเครื่องไม่มีปุ่มอะไรนะครับฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ที่ใส่ซิมการ์ดก็เหมือนกันเลยนะครับกับทางด้าน iPhone สิบเอ็ด Pro Max มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ iPhone XS Max ให้กล้องมาสองตัวมีโลโก้ของ Apple อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีเขียนคำว่า iPhone อยู่ด้านล่างด้วยนี่นะครับก็จะประมาณนี้มีความสวยงามนะครับในส่วนของการใช้งานต่างๆใช้งานได้ดีทั้งสองรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น สิบเอ็ด Pro Max หรือว่า XS Max ก็ขึ้นอยู่กับงบเราเลยนะครับว่าเราสะดวกซื้อเป็นรุ่นไหนแต่ว่าแนะนำก็เลือกเป็น สิบเอ็ด Pro Max จะดีกว่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องรีวิวของ iPhone ทั้งสองรุ่นเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของราคากันบ้างซึ่งปัจจุบันต้องบอกก่อนว่าถ้าเราจะซื้อจะต้องซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรเท่านั้นนะครับถ้าท่านจะไปหาซื้อพร้อมโปรจากทั้งสามค่ายมือถือจะไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับ iPhone ทั้งสองรุ่นนี้ถ้าเราอยากจะซื้อก็ต้องเป็นการสั่งซื้อออนไลน์หรือว่าจะไปซื้อที่ร้านต่างๆนะครับที่เขายังมีขายก็ต้องบอกว่าปัจจุบันจะมีเฉพาะเครื่องไทยเท่านั้นไม่มีเครื่องศูนย์แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้าน Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันเป็นความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับเครื่องไทยมือหนึ่งรับประกันร้าน หนึ่ง ปีนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับวิธีการจ่ายเงินเราสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันแล้วก็มีประกันจากร้านให้หนึ่งปีนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับอีกร้านหนึ่ง iPhone สิบเอ็ด Pro Max ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์เครื่องโมเดลไทยนะครับประกันร้านหนึ่งปีในเรื่องของราคาก็ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันมีให้เลือกสีสีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันมีประกันจากร้านให้ด้วยหนึ่งปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max จากทางด้านแอป Lazada นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปส่วน iPhone XS Max นะครับจาก Lazada เหมือนกันร้านแรกที่นำมาให้ดูมีให้เลือกสองความจุนะครับสองร้อยห้าสิบหกแล้วก็ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์ตัวเครื่องเป็นเครื่องโมเดลไทยนะครับประกันร้านหนึ่งปีในเรื่องของราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับความจุสองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์นะครับมีให้เลือกทั้งหมดสามสีวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันมีประกันจากร้านหนึ่งปีนะครับอีกร้านหนึ่งสำหรับ iPhone XS Max มีขายสองความจุนะครับหกสิบสี่แล้วก็สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์เครื่องแท้รับประกันร้านหนึ่งปีในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สิบเดือนนะครับผ่อนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนดอกเบี้ยเป็น ศูนย์ ย์เปอร์เซ็นต์ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max แล้วก็ XS Max จากทางด้าน Lazada นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม ดูรีวิวเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ ส่วนราคาจากแอป Shopee นะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยร้านนี้จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับ แต่ว่าตอนนี้สินค้าหมด ราคาก็ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ที่มีก็จะเป็นเครื่องไทยนะครับสำหรับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ เครื่องแท้ประกันร้าน หนึ่ง ปีนะครับ ในเรื่องของราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วยนะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี ถ้าในที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ส่วน iPhone XS Max จาก Shopee ร้านแรกเป็นโมเดล แอล แอล นะครับ รับประกันร้าน หนึ่ง ปี ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ มีให้เลือก สาม สีนะครับ อีกร้านหนึ่งจาก Shopee เหมือนกันสำหรับ iPhone XS Max ความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เครื่องไทยมือหนึ่งนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีให้เลือก สอง สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีทอง ถ้าในที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการแกะกล่องรีวิว แล้วก็เปรียบเทียบนะครับสำหรับ iPhone สอง รุ่น iPhone สิบเอ็ด Pro Max แล้วก็ XS Max นะครับ วันนี้นำราคาล่าสุดมาให้ได้ดูกัน ท่านชอบรุ่นไหนหรือว่าอยากจะสั่งซื้อร้านไหนนะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ ถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ